เรื่องย่อละครเรื่องเมืองลับแล EP 9 ออกอากาศวันเสาร์ที่ 28 กันยายน 2567 เวลา 20:05 น.ทางช่อง เวิร์คพอยท์ 23 ซอมพอรับบทโดยโมนีร่ายากานิกิ ทะเลาะกับกาหลาที่รับบทโดยจัสมิน มะลิมาริสาอย่างหนัก เพราะแม้จะบอกกับซอมพอว่าในเมืองลับแลเกิดปัญหาขึ้นมากมาย แม้แต่เรื่องข่าวลือที่ว่าแม่คุ้มอังกาบที่รับบทโดยเม ภัทรวรินทร์นั้นตายไปแล้ว เพราะถูกแม่เมืองบัว ที่รับบทโดยป๊อกปิยธิดาสั่งประหาร แต่ซอมพอก็ยังไม่ยอมกลับเวียง มัวแต่เฝ้าดูแลแชนที่รับบทโดยเจตแอตลาสหรือเจตภัทรไพบูลย์ที่บาดเจ็บสาหัสจากการถูกแทง งานนี้เมื่อหลวงมิตรที่รับบทโดยตั๊กนภัสกรรู้เรื่องระหว่างซอมพอกับแชน ก็ได้สั่งให้ทหารสยามไปนำตัวของซอมพอไปขังไว้ เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไป ต้องมาติดตามชมในเมืองลับแล ออกอากาศวันเสาร์ที่ 28 กันยายนนี้ เวลา 20:05 น.ทางช่อง เวิร์คพอยท์ 23 และสามารถรับชมย้อนหลังได้ทาง Netflix ในเวลา 22 นาฬิกา